เป็นข่าวใหญ่วันนี้นะครับสำหรับ Top Talk Daily ของเรากับกรณีของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่ติดเชื้อโควิด -19 แต่ไม่ยอมกักตัวหนีออกจากโรงแรมชื่อดังย่านสุขุมวิทตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็ตระเวนไปในหลายจังหวัดเลยนะครับล่าสุดวันนี้จับตัวได้แล้วที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าตัวอ้างว่าสาเหตุที่หนีสาเหตุที่ไม่ยอมกักตัวเพราะไม่เชื่อว่าตัวเองติดเชื้อโควิดจริงๆครับ ผู้หลบหนีคนนี้ชื่อว่านายโอฮาดบารุตนะครับเป็นสัญชาติอิสราเอลเดินทางเข้าไทยเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาตอนเที่ยงคืน 10 นาทีแล้วก็เข้ากักตัวที่โรงแรมย่านสุขุมวิทตอนประมาณตีหนึ่งของวันเดียวกันนะครับ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ไปทำการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ที่โรงแรมแล้วก็ให้คอยผลการตรวจโควิด -19 แต่ปรากฏว่าตอนบ่าย 2เนี่ยนายโอฮาดเรียกแท็กซี่หนีออกจากโรงแรมที่สุขุมวิทแล้วก็ไปที่โรงแรมย่านเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวะเดียวกับที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยทราบว่านายโอฮาดติดโควิดนะครับ จะมาถามเจ้าตัวก็พบว่าอ้าวหลบหนีไปแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนครับ พอนายโอฮาดคนนี้เดินทางไปถึงโรงแรมที่พัทยาเพื่อจะเข้าพักเขาไม่ยอมแสดงพาสปอร์ตนะครับโรงแรมที่พัทยาก็เลยไม่รับ จากนั้นชายรายนี้ก็เลยไปเช่ารถตู้เดินทางไปยังภาคใต้ โดยวันที่ 20 ธันวาคมเนี่ยพบว่าไปโผล่ที่จังหวัดชุมพรก่อนจะเดินทางไปยังเกาะสมุยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคือตระเวนไปหลายจังหวัดเลยครับ ตำรวจท่องเที่ยวติดตามตัวจนพบหนุ่มคนนี้นะครับกำลังนั่งอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยก็เลยประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเกาะสมุยและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดำเนินการต่อ โดยขั้นแรกเนี่ยก็คือทำประวัติแล้วก็แจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคระบาดก่อนจะนำตัวเข้ากระบวนการรักษาต่อไป ทีนี้จากการสอบสวนนักท่องเที่ยวรายนี้เนี่ยเขาอ้างนะครับว่าสาเหตุที่หนีออกมาเพราะไม่เชื่อว่าตัวเองติดเชื้อโควิดจริงๆก็เลยไม่กักตัว แล้วเขาเนี่ยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนบนเกาะสมุยด้วยผลก็เป็นลบ ทำให้ทางเจ้าหน้าที่จะนำตัวไปตรวจหาเชื้อซ้ำนะครับคาดว่าเดี๋ยวผล การตรวจหาเชื้อเนี่ยยืนยันว่าสรุปติดหรือไม่ติดน่าจะออกมาอีกครั้ง 3 ทุ่มคืนนี้ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าหลังจากนักท่องเที่ยวรายนี้หายจากโควิดแล้วจะถูกเนรเทศออกจากประเทศไทยทันที ส่วนการดูแลนักท่องเที่ยวอีกกว่า 90,000 คนที่เตรียมจะเดินทางเข้าไทยก็จะเพิ่มมาตรการเข้าไปอีกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดไปฟังเสียงคุณอนุทินครับ
รักษาก่อนไม่ใช่เจอปุ๊บแล้วไล่เขาออกไปเลยนะแต่รักษาเสร็จก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายถ้าเขาหนีนะฮะ ทางเราก็ต้องในประเทศอ่ะพูดง่ายๆตอนนี้เนี่ย 90,000 คนที่เข้ามาเนี่ยโอเคมันเหมือนกับ เราจะไปเปลี่ยนกลางคันเขาก็ลำบาก 90,000 คนนี้ก็เหมือนกับที่ผมใช้คำ มันอยู่ในท่ออ่ะ ก็ปัดออกไปให้หมด ให้หมดจำนวนนี้ก่อนแต่ว่าเราเพิ่มมาตรการไปเช่น ตอน ก่อนหน้านี้ Test and Go เนี่ยเรา PCR วันเดียวแล้วก็แค่รายงานตัว ATK แต่วันนี้วันที่ 7 ต้อง PCR อีกหนึ่งรอบ นะครับเพราะนั้นมันก็มีการปิดหัวปิดท้ายนะก็ จะทำให้ เราสามารถที่จะติดตามตัวเขามากขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือครับ
กรณีนี้หลายคนก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าอิสราเอลเองก็มีเชื้อโอมิครอนระบาดเหมือนกัน ขณะที่ภาพรวมโควิดวันนี้สบครายงานติดเชื้อรายใหม่ 2,532 รายหายป่วยเพิ่ม 3,191 รายเสียชีวิตเพิ่ม 31 รายรวมเสียชีวิตสะสม 21,400 กว่ารายนะครับ ขณะที่ผู้ติดเชื้อโควิดโอมิครอนในไทยตอนนี้กลายเป็น 104 รายแล้วทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำทั้งหมดมาตรวจหาเชื้อกันต่อไปครับ